วันนี้มาสอนครับ ครับ วันนี้มากับหลานครับ ครับ แม่บ้านครับ สอนขึ้นมาแล้วครับ มาลุ้นกันเบิ่งครับว่าสิได้บ่ครับ เปิดขึ้นเบิ่งตะแลน
ฟ้าวมา
โอ้ เฮ็ด ฮวกหลายแต่ว่า
เอาคุมา เอ้า แมงขี้เต่าข่อยเอาลงนี่ไป
เฮ้ย เจอพญาเต่าครับ เจอพญาเต่า ใส่อยู่สานี่แหละครับ อะไรอย่างนี้ แมงเหนี่ยวครับพี่น้อง แมงเหนี่ยว แมงเต่า ฮวก นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ไปกับข้าวแลงครับ ไปแกงบ่แม่ ครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อครับเด้อ ฮวก น่าจะเป็นฮวกขี้ตมปาดนี่ครับ